สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1และผู้ปกครองทุกท่าน นะครับวันนี้ วิชาสุขศึกษา นะครับ โรงเรียนเทศบาล1วัดพระงามนะครับวิชาสุขศึกษา นะครับ ดำเนินมาถึง สัปดาห์ที่13แล้ว เราก็ยังอยู่ในหน่วยการรู้ที่4อาหารที่เหมาะสมกับวัย แล้วก็ เดินทางมาถึงสุดท้ายของหน่วยการรู้ที่4แล้วนะครับ วันนี้ ครูพรชัย มั่งประสิทธิ์นะครับนำเสนอในเรื่องอาหารที่เหมาะสมกับวัย ผู้ใหญ่และ วัยสูงอายุ นะครับ วัยผู้ใหญ่นะครับจะเป็นวัยที่ ร่างกายเนี่ยเริ่มมีการเสื่อม นะครับ สภาพลง ส่วน ร่างกายก็มีการสึกหรอลง นะครับจำเป็นต้องได้รับสารอาหาร นะเพื่อนำไปซ่อมแซมส่วนสึกหรอโดยเฉพาะอาหารหลัก5หมู่เนี่ย ในวัยผู้สูงอายุเนี่ย ในคลิปที่ครูสรรหามาให้นักเรียนได้ชมเนี่ยมันจะต้องมีตัวไหนเพิ่มตัวไหนลด แล้วก็ตัวไหนที่ต้องมีการ เสริมเข้าไปอีก นะครับ เช่นกันวันนี้ครูก็มีคลิป ที่ครูหามาให้ มีเนื้อหาที่อัดแน่นแล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติใช้ กับผู้สูงอายุ ภายในบ้านครอบครัว ได้อย่าง มีประสิทธิภาพ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปชมกัน
สวัสดีค่ะ ผู้สูงอายุกินอย่างไรไม่เจ็บป่วยมีภูมิคุ้มกัน วันนี้สถาบันโภชนาการมีคำแนะนำค่ะ เคยสังเกตไหมคะ ผู้สูงอายุที่บ้านมีอาการแบบนี้หรือเปล่า เบื่ออาหารกินน้อยเลือกกิน อ่อนเพลียเหนื่อยง่าย ผิวแห้งเคลื่อนไหวลำบาก ถ้าใช่อาการดังกล่าว คือภาวะเสี่ยงขาดสารอาหารในผู้สูงอายุค่ะ ค่ะ ผู้สูงอายุมีโอกาสที่จะขาดวิตามินแทบทุกชนิด ที่พบบ่อยคือการขาดวิตามินซี มักพบในรายที่กินผักและผลไม้น้อย เป็นโรคโลหิตจาง เนื่องมาจากการขาดธาตุเหล็ก และอีกโรคหนึ่งที่สำคัญและพบบ่อยก็คือ โรคกระดูกพรุน อันเนื่องมาจากการขาดแคลเซียม และมีภาวะการขาดโปรตีน วิตามินดีร่วมด้วยค่ะ ไปหาสาเหตุและวิธีแก้ไขกันค่ะ คนที่อายุมากขึ้น มีโอกาสที่จะขาดสารอาหารได้จาก 2 ปัจจัย คือร่างกายและจิตใจ ปัจจัยแรกด้านร่างกาย เพราะร่างกายที่เสื่อมไปตามวัยไม่ว่าจะเป็น เรื่องของฟันที่เหลือน้อยลงทำให้มีปัญหาในการบดเคี้ยวอาหาร ส่งผลให้ขาดสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน ฉะนั้นอาหารสำหรับผู้สูงอายุจึงควรเป็นอาหารอ่อน เคี้ยวง่ายหรือมีขนาดชิ้นที่เล็กลง หรือปัญหาเรื่องการกลืน เพราะความอ่อนแรงของกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการกลืน อาการคือเคี้ยวๆอยู่แล้วสำลัก ดื่มน้ำเหลวๆจะกลืนไม่ได้ กลืนไม่ทัน เพราะน้ำจะไหลเร็วมาก ขณะที่กล้ามเนื้อช่วยในการกลืนขยับไม่ทัน น้ำจะเข้าไปอยู่ในหลอดลมได้ง่าย เกิดการสำลักทำให้ไม่อยากกินอาหาร ถ้าเป็นอย่างนี้อาจจะต้องมีการใส่สารที่เพิ่มความข้นหนืดในน้ำเพื่อให้การไหลของน้ำเป็นจังหวะพอดีกับความสามารถในการกลืนของผู้สูงอายุนั้น ในส่วนของอาหารต้องระวังไม่กินไปคุยไปค่ะ เพราะว่าโอกาสสำลักจะสูงมากกว่าคนปกติ และเมื่อสำลักเข้าไปมากๆ ก็จะมีโอกาสติดเชื้อที่ปอด เป็นปอดบวมได้นะคะ ต่อไปปริมาณกรดในกระเพาะที่สร้างน้อยลง ส่งผลให้การย่อยและการดูดซึมอาหารไม่ดีทำให้ขาดสารอาหารจำพวกวิตามินและแร่ธาตุได้แก่ B1 B6 B12 ที่มีผลต่อระบบปลายประสาท โฟเลต ธาตุเหล็ก แคลเซียมเหล่านี้ ที่เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น การดูดซึมก็จะลดน้อยลง การย่อยอาหารลดน้อยลง ก่อให้เกิดอาการท้องอืด ท้องผูก ทำให้ไม่อยากกินอาหาร ดังนั้นผู้สูงอายุควรต้องดื่มน้ำให้ได้วันละ 6-8 แก้ว เพราะน้ำเป็นส่วนที่มีความสำคัญที่ทำให้ระบบการย่อยการเผาผลาญของร่างกายเป็นปกติค่ะ แต่ก็มีปัญหาอีกว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่ขาดน้ำได้ง่าย ด้วยเหตุผลก็คือ ความรู้สึกกระหายน้ำลดน้อยลง ฉะนั้นถึงแม้จะไม่กระหายน้ำผู้สูงอายุก็ควรต้องดื่มน้ำให้ได้วันละ 6-8 แก้วนะคะ ปัจจัยที่ 2 ด้านจิตใจ จิตใจมีผลต่อการกินอาหาร ผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะมีความรู้สึกเบื่ออาหาร ทางแก้ก็คือหากิจกรรมยามว่างทำให้จิตใจเป็นสุข พบปะสังสรรค์กับครอบครัวและผู้ใกล้ชิด หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เดินออกกำลังนอกบ้านก็ดีนะคะ
จากที่นักเรียนได้ รับชมคลิป ที่ ครูคัดเลือกแล้วก็นำมาเสนอ ก็จะเห็นได้ว่า เมื่อเข้าสู่ในภาวะวัยสูงอายุแล้ว นักเรียนจะต้องรู้จักการสังเกตของ ผู้สูงอายุ ก็คือของเรื่องการเบื่ออาหาร ภาวะการเบื่ออาหารเกิดจากอะไรครับฟัน นะ เอาไว้ต่างๆในร่างกายทำเสื่อมโทรม นะครับ นั้นจะต้องมีวิธีการ หาอาหาร ที่ เสริมขึ้นก็คือพวกแคลเซียมนะครับ บำรุงฟันกระดูก ก็โปรตีนบางชนิด นะครับ ส่วนกับการหาสาเหตุเนี่ย ก็จะมี2ปัจจัยคือร่างกายกับจิตใจ นะครับ แล้วก็ การเลือกที่จะให้อาสารอาหารกับผู้สูงอายุนะครับ ในคลิปนี้มีอะไรบ้าง แล้วพร้อมกับปฏิบัติอะไรบ้าง เข้าสู่วัยสูงอายุทั้งด้านอาหารทั้งการดำเนินชีวิตประจำวัน ต้องปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลประโยชน์ ที่ผลสัมฤทธิ์ที่ทำให้ร่างกาย มีประสิทธิภาพมากขึ้น ครับ ท้ายนี้ ครูมีใบงานง่ายๆ ที่จะชมคลิปและเกิดจากความเข้าใจ แล้วก็ นำความเข้าใจเขียนลงไปในใบงาน นะครับ สำหรับวันนี้นะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปี 1และผู้ปกครองทุกท่านขอให้ปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับขอบคุณครับ